ขอหูแมวครับ เพลงเพลงเหรอครับ เพลงอะไรอะ เพลงหูแมวไม่รู้จักอะ มีเพลงอื่นไหมจ๊ะ วันนี้ผมไปฟัง The Ghost มาสนุกมากเลย เขาให้เธอทำไม่ใช่เพลงใหม่ มันจะทำยังไงหูแมว ไม่ใช่เพลงค่ะ ถ้าโพสถ่ายรูป อ๋อ เออ แป๊บนึงนะ ทำไม่เป็นอะดิหูแมว หูแมวต้องทำยังไงครับ อ่าขอบคุณหัวใจส้มด้วยนะครับ สวัสดีครับ สองนิ้วแล้วคว่ำอ่ะ เออ แป๊บนึงนะ สองนิ้วแล้วคว่ำอ่ะ ขอบคุณนะครับมัมมี่ สองนิ้วแล้วคว่ำ ถามจริงไหมเนี่ย มันทำไม่ได้อะ ทำได้แค่เนี้ย ไม่ใช่ค่ะพี่ฟูจากแมว เอามาสองนิ้วแล้วคว่ำเธอนี่ไงฉันคว่ำไปแล้วไงเรื่องเนี้ย ขอขอบคุณนะครับ หัวใจนิ้ว เนี่ยเดี๋ยวผมก็นอนละ ผมไลฟ์แป๊บเดียว ไลฟ์ไม่เกินอีกสักตีหนึ่งนอนละ ต้องไปอาบน้ำด้วยครับวันนี้ นี่คือถ้าแบบ ถ้าเขาไม่ได้เซ็ตผมให้แบบ แข็งโป๊กนะ ผมจะหลับแล้วเนี่ย